ได้ได้ได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บังเลยเพื่อนตีไม่ ตีมันเพื่อน สวย
Hungry!
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Hero of Newerth หรือเกม HoN นะฮะอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Behemoth ครับ สำหรับ part นี้ผมจะมาเล่นในตำแหน่งของ top lane นะครับเลนบนนั่นเอง เกมจะเป็นยังไงก็ไปรอติดตามรับชมได้เลยครับผม
I'm on a roll! Stomping down the playground! Rumble on! Defend the pillow fort! Stomping down the playground! I'm on a roll! Bad toys!
ฆ่ามันได้เนี่ยโดดใส่มัน
Rumble on!
อืม ได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บังเลยเพื่อนตีไม่ ตีมันเพื่อน สวย
Nice right.
วับทำไมเนี่ย
นิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
ตัดล่างเลย
Unstoppable plushy
โอเคครับ ตัดตอนนี้ก็รุ่นปลอมหมดนะเพื่อน
ก็กูบอกให้มึงหมายถึงแบบไปตัดรูนล่างเดี๋ยวกูตัดรูนบน
ได้อะเพื่อนไม่ได้ว่าอะไรโอ้ดุจังวะ
ดุที่อะไร
ดุจังวะ
ตีป้อมดิตีป้อมดิดากอนิก
Unstoppable plushy power! Take the punching bag! Stomping down the playground!
ถอยนะถอยนะ
Get pumped!
เอาดิเอาดิ
Rumble on! Bad toys!
ศัตรูหายไป
พีเดมาดิพีเด
Get pumped!
I told you!
Kid.
Stomping down the playground! No bullies allowed!
รีเจนล่างรีเจนล่าง รีเจนล่างฮัลโหล
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเคลียร์คลิปอยู่
กดทีนึงกดขวดทีนึง
I'm on a roll!
ศัตรู
เอโวหายนะน่าจะวาร์ป สวนแล้วปะสวนแล้วปะ ไม่ได้วะถอยเลย
ศัตรูหายไป
กูนึกว่าบอกเลนกู
มา
ดู minimap ดิ
เออกูไม่ได้ดูมันบวกอยู่ไงชุลมุนอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
ช่วงชุลมุนรู้จักปะ
รีก่อนเลยเพื่อนรีไปรีก่อนนะ
Rumble on!
ถอยเพื่อนถอยถอย กลางเอาแล้วปะ
เอาได้ถ้าเห็นตัวมัน
ศัตรูหายไป
Unstoppable plushy power!
เอามาอย่ากูรอให้มึงรอตัดนะ
ไม่กูไม่เอากลางละกูไปล่าง
โอเค
Rumble on!
รอ ไม่เอารอคลิปอีกชุดหนึ่ง
ศัตรูหายไป
นีโวอยู่กลาง
ลุนบน เล่นได้ปะเล่นได้ปะเล่นได้ปะโดดเลยโดดเลย โอ้ยตามไม่โดนหรอโทษ โอ้ยตามไม่โดนโทษโทษโทษ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
เด็กๆไปน้อง
ชิวอะไรอะกลางมาดิกลางไม่มาตายห่าหมดแล้วเนี่ย
It's important to protect all the future tough guys.
น้ำพุงตายไหมล่ะ
เกือบตาย
กูถามว่าตายไหม
กูก็ตอบไปแล้วไงว่าเกือบตายแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันไม่ตายไงเพื่อน
เออ มีตายกับไม่ตายเว้ยที่กูต้องการ
กูคงให้สิ่งที่มึงต้องการไม่ได้
มึงพูดไปเมื่อกี้แล้วเว้ย จะรั่วนะ
Unstoppable plushy power!
3 kills already?
No bullies allowed! Get pumped!
แหมมันจะหอมเนี่ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Playground!
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ <laughs> เด็กๆไปน้อง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
Rumble on!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โจมตี
I'm on a roll! Rumble on!
Hungry!
Invisibility.
แบบเนี้ยนิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
กูจะแทงให้มิดเลย
That ability is not ready.
ตีให้แตกเลยแล้วป่ะฟังก่อน ไม่เป็นไร
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไป
No bullies allowed.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นมันคนหรือขี้กันวะ
นิ่มขนาดนี้ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
I'm on a roll. That ability is not ready.
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
Massacre!
Toys.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
That ability is not ready.
A freaking machine!
I'm on a roll.
6-3 gets the double.
Stomping down the playground.
Have a taste of my pain.
Rumble on!
Unstoppable!
To protect all the future tough guys.
โดนมาดิ
I'm on a roll.
ถ้ามัน
Haste.
Stomping down the playground.
ผมป้อมทีตายนะมึงอะ บอกแล้ว
Rumble on! I'm on a roll!
มันหวานไหม
Absolute dominance!
Get pumped! I'm on a roll! Blast away!
Invisibility.
เข้าปะทะตรงนี้
Bullies are my punching bag! Rumble on!
โอ้ไม่รู้จัก
One of your structures is under attack.
ตบกูยังลูก
That ability is not ready! Unstoppable plushy power!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
I'm on a roll!
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
Rumble on!
Will not escape this time.
Defend the pillow fort!
One of your structures is under attack.
Unstoppable plushy power! That ability is not ready! That ability is not ready!
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
Great if you're not gonna try!
Massacre!
Regeneration.
Get pumped! I'm on a roll!
พี่ดีกูใส่ใน
Get pumped! Unstoppable plushy power!
Come back here.
Rumble on!
Kongor has been slain.
Get pumped! Stomping down the playground!
It's much prettier now.
Serial killer. Double tap.
เริ่ม มีกลิ่นแล้วนะ
Ultimate warrior. Hat-trick.
Rumble on! Ding ding! You're out!
Legendary. Massacre. Genocide.
That ability is not ready!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Unstoppable plushy power!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Rumble on!
Invisibility.
I'm on a roll!
Double damage.
เอาทีเถอะทำอะไรสักที
My pet
Unstoppable plushy power!
will not escape this.
มีลาจัดเลย
Bad toys!
มัวแต่กินเห็ด
Stomping down the playground!
ใครกินเห็ดวะ
คิดเอา
What the fuck?
คิดเอา
Unstoppable plushy power! Get pumped! Stomping down the playground!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Rumble on!
โอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูก
I'm on a roll!
Get punked!
Illusion.
Unstoppable plushy power! Stomping down the playground! Take the punching bag!
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
A Hellborn barracks has been destroyed.
Rumble on!
A Hellborn barracks has been destroyed.
I'm on a roll! Don't enter the ring if you're not gonna
Onslaught. Savage. Double tap.
Stomping down the playground!
Gets the double.
Massacre. Genocide.
บทจะง่ายก็ง่ายชิบหายไอ้เหี้ย
Rumble on!
Victory! Legion wins!